ทุกคนแม่บอกแล้วใช่ไหม ถ้า7มันไม่มาตาย <laughs> กูไม่น่าฝันเลย แม่ไม่น่าฝันเลยอ่ะ ถ้าแม่ไม่ฝันว่าน้ำท่วมเมื่อคืนนะแม่จะวิ่ง9อยู่ เพราะแม่คำนวณไว้แล้ว9กับ6นี่แหละแต่แม่น่าจะเล่น9แต่ทีนี้มัน กูดันมาฝันน้ำท่วมบ้านแม่ก็ว่าน้ำมัน7
โอ้ถ้าแม่เล่นวิ่งหกได้บนล่างเลย
นั่นละแม่ไม่รักเลย6ค่ะกูไม่รักมันเลยนี่ ไม่รัก6เลยบอกตรงๆงวดนี้เพราะ6มันเพิ่งมางวดที่แล้ว6ล่าง6บน เอ้ย6บน7ล่างเนาะ แล้วแม่มั่นใจว่า ยังไงก็มี3มี7เพราะว่ากำลังวันมัน3ไงวันนี้วันพฤหัสใช่ไหมลูก แล้วทีนี้ก็นั่นล่ะ บ่มีแห้งสิไล่สดเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นลมค่ะ คือสิได้เป่าน้ำเอาเจ้าของอยู่ดอก เป่าน้ำเอาเจ้าของแล้วก็สิเป่าน้ำเอาลูกสุริยศักดิ์นำเด้ มันบอกว่าแม่แม่เป่าน้ำเอาผมเด้ โอ้ยลูกฉันแต่ละคน เป่าน้ำเอากันเป่าน้ำกันเลยเพราะว่า มันบ่ไหวแล้วมันสิเป็นลมพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเลขอะ คือจริงๆแม่ก็บอกอยู่นะบ้านเลขที่แม่66206แม่ว่าอย่างนี้ แต่ถ้าคนเล่นเป็นน่ะ ตัด2ตัวเนาะ ตัด06ตัด20ตัด66ก็ได้แล้วอ่ะ3ชุดเอง66 20 60นะลูก แล้วก็90
90มาจากไหน
เอา มันกลับกันในลูกตีลังกาไงคะ
อ๋อ ก็หวยออกค่อยตีเป็น
ไม่ค่ะถ้าซื้อ60ก็ต้องซื้อ90ค่ะลูกกบ
อืม
มีแต่บึงนั่นแหละไม่ยอมตีลังกา แล้วลูกซื้อล่างบนปะล่ะ
คือนั่งวง
แล้วลูกก็ไม่ตีลังกาล่ะแม่สอนมาตั้งนานแล้วไม่ฟังแม่ เพราะว่า6กับ9มันตัวเดียวกันถ้าลูกซื้อ90ลูกก็ต้องซื้อ60ดีมันไม่ออก16อีกแม่จะตีลูกกบ <laughs> เพราะลูกกบมันไม่เคยซื้อทะเบียนรถตัวเองมันจะไปคิดคิดจนว่าหัวมันหมุนติ้ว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  พอมันคิดมาคิดไปคิดมาคิดไปคิดไปคิดมาอุราช้ำหนัก ผัวรักไม่เคยส่งเงิน รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกินเมื่อรู้ว่าเงินไม่มาถึงเมีย ก่อนไปใช้เงินเป็นก้อน ที่นาดอนก็เป็นของภรรยา เอาไปจำนองค่าประกันนายหน้า พอได้เงินฟ้าก็ทำท่าลืมเมีย เสียใจเดอกสิเพแตกแรงพี่บ่นากันแกง โอ้ย บงลงเป่งเลงไปตัวทีบตัวแดนแล้วพี่น้องเอ้ยหวยก็ได้ โอ้ยกันว่ามา7นี่แน่นอนเลยแน่นอนเลย37นี่แน่นอนเลย แม่รอด มันไม่มา <laughs> ก็เลยแบบว่าสิขึ้นไลฟ์สดแม่กับบ่มีแห้ง เห็นฉันโง่นักหรือไง น่าจะมาหาจับตั๊กแตนแถวนี้ไปกิน <laughs> เก็บตั๊กแตนไปทอดกินดีกว่า ลูกกบก็ถูกอยู่จ้ะแต่มันถูกพอดี มันซื้อไปพอดีกับที่มันถูก <laughs> ลูกกบของแม่ คือ อันตรายมาแบบเนี้ย ก็ ยินดีด้วยกับยายไลเนาะทะเบียนรถเปิ้นแม่นบ่ค่ะ360ว่าซั่นโอ้โหเจ๋ว แม่มัวแต่ไปเล่น วันทำบุญบ้านไง26แล้วก็ วันเกิด17ว่ามันมา17ล่างแล้วมันต้องมา17บนสิวะ มันไม่มา แต่ว่า6บนน่ะมันลงล่าง งวดที่แล้ว6บนมันลงล่าง อันนี้มันต้องโทษความฝันแม่ไม่น่าฝันเลยถ้าแม่ไม่ฝันน้ำท่วมบ้านอ่ะแม่เล่น9เพราะแม่พูดแล้วว่างวดนี้มันจะมี9มี3แต่0ไม่แน่ใจ แต่ลืมไปว่า7มันมางวดที่แล้วแล้ว แต่ก็ยังเชื่อ ระหว่างเปอร์เซ็นต์7กับ9อ่ะ ถ้าแม่ไม่ฝันเห็นน้ำแม่ก็ไม่มั่นใจ7เลย แม่มั่นใจ9แต่สวรรค์เหมือนแกล้งแม่ให้แม่ฝันเห็นน้ำท่วมว้าย น้ำท่วมก็เรียบร้อยเลยพี่น้องขาเล่น7เล่น7 7บ่มากอะ ตาย <laughs> อากาศเย็นยามเช้า ตะวันแดงสอดส่องขอบฟ้าเป็นสีทองท้องฟ้าเบยเบิกแจ้งในแพ้เพิ่นทรงสมี ตั้งแต่มาอยู่พี่พระองค์พี่บ่มาหา แม่สายตาบ่เคยมองตาอีเข้มพอหน่อย โอ้ยคือสิเป็นปวงปวงจังไดบุมันคล้ายๆควบคุมตัวไม่ค่อยอยู่ ลูกหมออยู่ไหนลูกหมอ มันคือเป็นทรงลงเสียงเลงตึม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  ตึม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 ตอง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  จังซี่มันต้องถอย จังซี่มันต้องถอย ตึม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 หมออยู่ไสน้อ ว่าจะให้หมอมารักษาแม่หมอก็หายบ้าแล้ว โอ้ เอาตาหลอด เอาจริงๆเลย บ่เคยได้พ่อหน้าองค์พี่พ่อหุ่น ย่านลูกตนสงสัยอยู่ต่อไปคงเป็นเรื่อง มันหักเคียงข้างแขนใจเข้มเต็มตื่น โอ้ยมันบ่ซื่นพี่น้อง มันเป็นช่วงลงเสียงเลงมันเป็นอึงลึงอ่างลางมันเป็นอองลองแองแลงตึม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 ต้อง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  จังซี่มันต้องถอน โอ้ เจ็ดบ่มา ทำไมมันไม่บอกว่า76 76โอ้โหกูยังได้7อยู่เด้ลูกเอ้ย อันนี้60เพิ่นว่ามาได้ยัง ไม่น่ารัก โอ้โห
ว่าตัวเองได้ยังไง
ไม่มีปัญญาเอา อย่ามาพูดเลยตัวเองก็เหมือนเลยตัวเอง <laughs> ซื้อไปได้ยังไง80แม่ไม่ตีลูกก็บุญแล้วนะ จำเป็นมาว่าแม่
มันไม่ถูกกลางเดือนหลายงวดแล้วไงมันก็เลยแป๊กไง
มันจะแป๊กไม่ได้ไงเพราะว่าพระมาแล้ว
ใช่
ฝากรัก นำพา มาหา พี่ ถ้าแป้ง ก็มาเป็นปี อยู่ไม้ที แก้มสาวเขา ลุย อย่าลืมสัญญา ที่บอ
อืม
กว่า แก้มตุย แม้มีสาวใดมา คุย บอกที่นี้ที่มี แฟนแล้ว ลูกป้อมยังนับรถแจกรถนี่ไม่ครบ
แปลว่าอะไร
9 5 6 8 แม่นึกว่าเขาตัดเน็ตแล้วจะโทรศัพท์ไม่ได้ โทรได้อยู่
โอ้ทำไมเน็ตแม่หมดเร็วจัง
มันก็ เป็นไปตามเวรตามกรรมมัน
ก็ไม่ไปเอาแบบไปนั่น
<laughs> นี่ ขนาดเน็ตยังเป็นไปตามเวรตามกรรมค่ะ มันเป็นเวรมันเป็นกรรมมันเป็นกรรมมันเป็นเวร <laughs> เวรกรรมได้นะ จากพาให้เรามาเจอกันเอาละเอาละทำนี้ละทำนี้ละ บ่ไหวแล้วเป็นทรงลงเสียงเดงพี่น้องจ้ะลูกรักของแม่บายบาย